สวัสดีครับ วันนี้เรามาเรียนรู้เทคนิคการทำ web scraping แบบ no code หรือว่าไม่มีการเขียนโค้ด โดยจะสาธิตวิธีการดึงรายละเอียดสินค้าจากเว็บไซต์ของ Amazon อย่างเช่นอันนี้ผมค้นหาคำว่ารองเท้าผู้ชายเนี่ย รองเท้าวิ่งผู้ชาย อย่างเช่นตรงนี้ men's running shoe เนี่ย ถ้าเรามาดูตรงนี้เราก็จะเห็นตัวนี้เนี่ย เห็นไหมครับ ตรงช่องนี้ men running shoes แล้วก็จะมีรายละเอียดว่าได้กี่ดาวเนี่ย 4.2 จาก 5 มีคนรีวิวไปเท่าไหร่ แล้วก็มีพวกราคาอย่างเช่นเนี่ย ต่างๆ พวกนี้เนี่ยก็เราสามารถดึงพวกนี้ คราวนี้เดี๋ยวมาดูว่าวิธีการเราต้องทำยังไงกันบ้างนะครับ อันนี้ผมจะใช้ตัว Microsoft Edge ซึ่งก็คือตัว Chrome เนี่ยวิธีการใช้งานเหมือนกัน อย่างแรกเดี๋ยวผมจะลบตัว extension ของผมที่ติดตั้งไว้แล้วทิ้งไปก่อน จะได้เห็นตั้งแต่แรกนะเริ่มต้นมาตอนที่เราเปิดตัวเบราว์เซอร์ขึ้นมา เดี๋ยวเอาตั้งแต่แรกเลย อันนี้คือเบราว์เซอร์ผมก็มาคลิกที่จุดจุดจุดตรงนี้ แล้วก็มาที่ตรงนี้ extension หรือว่าส่วนขยายนะเราจะติดตั้งความสามารถเพิ่มเติมให้กับตัวเบราว์เซอร์เรา แล้วก็มาคลิกตรงนี้ Open Microsoft Edge Add-on นะของ Chrome ก็คงเป็น Chrome Web Store แล้วตรงนี้เราก็พิมพ์คำว่า Instant แล้วเราเลือกตัวนี้ Instant Data Scraper ก็คือการ scrape หรือว่าดูดข้อมูลจากหน้าเว็บนะครับ แบบไม่ต้องเขียนโค้ดคลิกเข้าไป แล้วก็เลือกตัวนี้ไอคอนจะเหมือนตัวลูกบอลของโปเกมอนเลย แล้วก็มาคลิกที่ get ตรงนี้ แล้วตรงนี้ก็จะบอกว่าจะทำการติดตั้งก็ add extension เข้าไปนะตรงนี้ดาวน์โหลด พอดาวน์โหลดเสร็จเนี่ยมันก็จะขึ้นว่าจะให้ sign in sync เนี่ยเราไม่ต้องตรงนี้ปิดไปได้เลย แล้วก็มาที่ตัวจิ๊กซอว์ตรงนี้ extension แล้วก็ให้มันโชว์เป็นไอคอน เดี๋ยวพอเราคลิกตรงนี้เนี่ย show in toolbar แล้วก็จะเห็นตรงนี้ ตอนนี้เราก็จะเห็นเป็นตัวไอคอนนี้ละ คราวนี้เราก็เข้าไปในหน้าเว็บที่เราต้องการ ผมยกตัวอย่าง amazon.com เข้าไป ซึ่งวิธีนี้เราต้องไปทดลองกันเองนะครับ ในแต่ละเว็บไซต์ไม่ใช่หมายความว่าทุกเว็บไซต์จะใช้ได้นะฮะ สมมุติผมบอกว่าเอาแบบเมื่อกี้ men running shoes ตรงนี้ หรือว่า sneaker ก็ได้นะ สมมติ running sneaker แล้วแต่เราจะใช้keyword แบบไหน ในนี้มันก็ขึ้นรายการรองเท้ามาเยอะแยะเลยนะครับ ขึ้นมานี้ผมมาใต้ข้างล่างสุดแล้วก็แบบนะมีอยู่ 7 หน้าเนี่ยมี next มีอะไรด้วยนะฮะคราวนี้มาดูวิธีการหลักการของมัน เราก็มาคลิกที่ตรงเนี้ย instant scraper icon ตรงนี้ แล้วมันก็จะทำการวิเคราะห์หน้าเว็บว่ามี pattern แบบไหนบ้างที่คิดว่าคนเราจะ scrape อย่างเช่นตรงนี้เนี่ยมันก็วงมาเลยว่าตรงนี้เนี่ย ที่เป็นช่วงข้อมูลตรงนี้ของหน้าเนี่ยน่าจะเป็นข้อมูลที่ถูก scrape แล้วก็จะมี background เหลืองๆคลุมแต่ละชุดข้อมูล นะครับแล้วมันก็จะสาธิตการดึงมาให้ดูเลย1หน้า อย่างเช่นในนี้เนี่ย ถ้าเรามาดูนะครับ ลองดูลอง scroll หาชื่อ ตรงนี้เริ่มเห็นเป็นชื่ออันหนึ่งละเราก็มาดูนะครับเนี่ย อันนี้ไม่แน่ใจว่าอ่านว่าอะไรนะครับ WANHWE เนี่ยเห็นไหมครับเป็นชื่อนี้ ตัวนี้แล้วก็เนี่ย EZK เนี่ยก็เป็นตัวที่ 2 แล้วก็มี ตัว บอกว่าได้กี่ดาวอะไรเนี่ยขึ้นมา สมมุติว่าถ้าเราเอาแบบง่ายๆนะครับ เราก็กดเนี่ยดาวน์โหลดเป็น XLSX ก็คือตัว Excel ได้เลย ซึ่งคอลัมน์พวกนี้นะครับ บางตัวเราจะเอาหรือไม่เอาก็ได้ อันนี้ผมสาธิตแบบดาวน์โหลดทั้งหมดแบบ default ไม่ต้องแก้อะไรเลย ก็คลิกตรงนี้ แล้วก็บอก save as ตรงนี้ แล้วก็อันนี้ผมใช้ชื่อไฟล์ตามที่เขาตั้งเลย เราจะเปลี่ยนชื่อตรงนี้ก็ได้ ผมกด save ตรงนี้ พอ save เสร็จผมมา show in folder ตรงนี้ ตรงนี้ก็คือตัว Amazon ตรงนี้ที่เพิ่งดาวน์โหลดมาดับเบิลคลิกไป แล้วตรงนี้ถ้ามันบอกเป็น warning ขึ้นมาก็ไม่เป็นไรกด yes ไปนะฮะ มันจะฟ้องว่าไฟล์มีปัญหาอะไรเนี่ย แต่จริงๆแล้วพอมันเปิดขึ้นมาได้ Excel พยายามแก้ให้นะครับ อันนี้ enable editing ไป แล้วก็ close ตรงนี้ แค่นี้เราก็จะได้ข้อมูลรายละเอียด อย่างเช่นมาดูบางคอลัมน์แล้วกัน อย่างเช่นอันนี้เนี่ยเรารู้อันนี้คือคอลัมน์ที่เป็นชื่อสินค้า ถัดมามีกี่ดาว มีกี่รีวิว ลดราคาเท่าไหร่ ราคาเต็มราคาอะไรพวกนี้เนี่ย ก็จะอยู่ในนี้นะฮะ ซึ่งในนี้เราก็สามารถเอาไว้วิเคราะห์ได้ว่าอย่างเช่น สมมุติว่าเราสนใจรองเท้าเนี่ยก็ นอกจากดูว่าได้ดาวเท่าไหร่แล้ว ก็ยังมาดูว่า มีกี่คนมารีวิวนะหรือว่าเราจะสนใจว่าจะสั่งสินค้าแบบไหนมาขายนู่นนี่เนี่ยข้อมูลพวกนี้เนี่ยเอาไปใช้ประโยชน์ได้ เยอะมาก นะครับคราวนี้ กลับมาในหน้านี้ใหม่ นะครับ ในหน้านี้เดี๋ยวผม เริ่มต้นใหม่ให้ดูอีกรอบแล้วกัน สมมุติผมบอกว่าเอาเป็นตัว trekking shoe บ้างแล้วกัน สมมุติแบบนี้แล้วกันนะครับ รองเท้าพวกเดินป่านะคราวนี้ก็จะได้แบบนี้ คราวนี้ผมมาคลิกตรงนี้ใหม่ ตรงนี้มันก็พยายามเดาเหมือนเมื่อกี้เลยนะครับ ส่วนใหญ่มันก็ใช้ AI วิเคราะห์จากหน้าเว็บว่า pattern แบบไหนคือในหน้าเว็บที่ควรจะ scrape เกิดสมมุติว่าตรงนี้เราไม่ต้องการนะครับ เราเห็นไหมครับ ตรงนี้มี try another table เนี่ย เราคลิกดูเดี๋ยวสังเกตกรอบสีแดงๆ พวกนี้มันจะวิ่งไปตรงไหนของหน้าเว็บ พอคลิกไปนะครับ อันนี้อาจจะยังมองไม่เห็นแต่ว่าในส่วนที่มัน scrape นะครับ ออกมาเป็นแบบเนี้ย men shoe size อะไรอยู่ตรงนี้ นะซึ่งอันนี้เราไม่ต้องการ แสดงว่าอันนี้เป็นตารางที่ไม่ต้องการ แล้วก็คลิกเนี่ย ปกติก็ try ตรงนี้ try another ก็กลายเป็นเนี่ย ขนาดเท้า 4 4.5 เห็นไหมครับ ตรงนี้ นะแล้วก็คลิกไปแต่ถ้าอันที่ถูกต้องนะครับ อย่างเช่นอันนี้ก็ยังไม่ถูกเนี่ย ถ้าถูกต้องมันควรจะออกมาหลาย ๆ บรรทัด แล้วก็ค่อยๆ คลิกไปนะฮะ ในนี้ ซึ่งโดยปกติอย่างเช่นอันเนี้ยผมว่าอันนี้คืออันที่ถูกต้องปกติเท่าที่ลองเล่นมานะครับ ตัวนี้ค่อนข้างฉลาดเลย มันก็เดาถูกตั้งแต่แรกว่าเนี่ยข้อมูล pattern แบบไหน อย่างเช่น High Tech ตัวนี้มาดูเห็นไหมครับเนี่ยข้อมูลอันนี้ สมมติตรงนี้เราได้ แต่คราวนี้เนี่ย ถ้าผมลงมาข้างล่างของจอนะครับ อย่างเช่นอันนี้มีอยู่ 7 หน้าเนี่ย ผมต้องการ scrape ทั้ง 7 หน้าเลยจะทำไง ก็คือหลักการเราจะบอกให้เครื่องเนี่ยพอทำหน้าที่ 1 เสร็จให้เครื่อง ตัว extension อันนี้มากดตัวปุ่ม next แทนเราไปเรื่อยๆเนี่ย เราก็จะทำอย่างนี้ ตรงนี้เราจะมี locate ตัว next button เนี่ย เราก็คลิกไป แล้วเราก็มาเลือกตรงนี้ เนี่ยจะเห็นเป็น background เขียวๆหน่อยๆเนี่ยเราก็คลิกไป อันนี้เราเป็นการบอกเครื่องแล้วว่าตรงนี้คือปุ่ม next และคราวนี้นะครับ ให้เรามาคลิกตรงนี้ละ start ตัว crawling ก็คือค่อยๆให้มันคลืบคลาน ดึงข้อมูลที่เราสนใจจะ scrape ออกมานะเดี๋ยวสังเกตตรงนี้นะครับ อย่างเช่นของ Amazon ตอนนี้ 1 หน้าเขามีอยู่ 60 รายการ ผมคลิกตรงนี้แล้วเดี๋ยวดูตัวพวกนี้ก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆผมคลิกตรงนี้ เห็นไหมครับ ตอนนี้เริ่มหน้าที่ 2 ละ เดี๋ยวพอครบ 7 หน้ามันก็จะหยุด หรือว่าเราจะหยุดก่อนหน้านั้นก็ได้นะฮะสมมุติเราบอกว่าโอ้อันนี้ได้มา100กว่า 240 รายการแล้วหยุดก็มาคลิกตรงนี้ อันนี้เดี๋ยวผมรอให้มันจบแล้วกันเพราะมี 7 หน้าไม่ได้เยอะมาก อย่างเช่นตรงนี้ พอมันจบปุ๊บตรงนี้ก็จะกลับมาเปลี่ยนเป็นสตาร์ทแล้วก็สามารถดาวน์โหลดได้ หรือว่าเราจะเปลี่ยนชื่อบางคอลัมน์ตรงนี้ อย่างเช่นตรงนี้ผมรู้ว่าอันนี้เป็นตัว product เนี่ยก็ดับเบิลคลิกเข้าไปนะฮะ เราก็พิมพ์เข้าไปเลยว่า product แบบนี้ อันนี้เราจะได้ข้อมูลมา แล้วตัวพวกนี้นะครับ เราจะเลือกคอลัมน์ไหนไม่เลือกคอลัมน์ไหนก็ได้นะครับ อย่างเช่นตรงนี้เนี่ยตัวลิงก์เก็บไว้ก็ได้ตัวรูปภาพเก็บไว้ก็ได้ ส่วนบางอันผมบอกว่าคอลัมน์นี้ไม่เอา นะก็คลิกก็ลบทิ้งไป แล้วในนี้คอลัมน์ที่บอกว่าเป็นสินค้าสปอนเซอร์เพื่อจะโชว์บนหน้าเว็บ Amazon หรือไม่โชว์เนี่ยผมก็อยู่อย่างนี้ได้ นะครับแล้วบางอันเนี่ยไม่เอาก็ลบตั้งแต่ตรงนี้ก็ได้ หรือว่าดาวน์โหลดไปแล้วค่อยไปลบก็ได้ สมมุติว่าผมเอาแค่นี้แล้วกันนะครับ ผมว่าถ้าง่ายเนี่ยไปเปลี่ยนชื่อคอลัมน์ใน Excel เนี่ยง่ายกว่า คลิกไป ดาวน์โหลด Excel แล้วผม save as ไป แล้วตรงนี้ผมบอกว่า men's trekking shoes แบบนี้ก็ได้ตั้งชื่อเข้าไปเลย นะพอดาวน์โหลดได้เครื่องผมบอกมาโชว์ in folder ดูจัดจะเนี่ยเราจะได้ ไฟล์ชื่อนี้ดับเบิลคลิกไป แล้วอันนี้มันก็จะฟ้องเหมือนเมื่อกี้ว่าบางส่วนของ Spreadsheet มีปัญหาเดี๋ยว Excel พยายามที่จะ recover รวมถึงการซ่อมแซมให้เองนะครับ เนี่ยเราเข้ามาได้แล้วก็ enable editing ตรงนี้ นะแล้วในนี้มันก็บอกว่ามี repair หรือว่าซ่อมแซมไฟล์บางส่วนนะตรงนี้ก็กด close ไปแล้วก็มากด save เพื่อ save เวอร์ชันที่มีการ repair ซ่อมแซมเรียบร้อยแล้ว อันนี้ผมเซฟกลับไปไฟล์เดิมเลย กด save ตรงนี้ โอเค แค่นี้เราก็จะ ได้ตัวข้อมูลมาละที่จะเอาไปวิเคราะห์ต่อได้ อย่างเช่นตรงนี้มีข้อมูลราคาอยู่ใช่ไหมครับ อันนี้เป็นราคาที่เป็นดอลลาร์เนี่ย ถ้าง่ายเดี๋ยวเราก็ลบตัวดอลลาร์ทิ้ง เพราะอันนี้มันดูเป็น text อยู่นะครับ ผมมาคลิกตรงนี้ กด Ctrl H 1 ครั้ง แล้วก็หาตัวดอลลาร์ แล้วก็ replace ด้วยแบบไม่ต้องใส่อะไรเข้าไป ก็คือลบดอลลาร์ทิ้ง replace all แค่นี้เราก็จะได้ตัว เนี่ยราคาละ แล้วตรงนี้ผมบอกว่าตรงนี้ก็คือ price ละกันนะ แบบนี้ พอเราได้ข้อมูลนี้มานะครับ สมมติคอลัมน์นี้อะไร JavaScript เนี่ยผมไม่เอาผมมาคลิกขวา delete ตรงนี้ก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่เราเลย ตรงนี้ก็เหมือนกัน คอลัมน์ที่เราไม่ต้องการก็ delete สมมุติว่าตัวพวกนี้ผมจะเก็บไว้ละ แล้วเดี๋ยวผมจะฟิลเตอร์เรื่องราคา หรือว่าเรียงตามราคา ผมได้อันนี้มาถ้าง่ายสุดก็แปลงเป็นตัว table จะมา insert แล้วก็คลิก table ตรงนี้ หรือว่ากด Ctrl T ก็ได้ คลิกไปตรงนี้เราบอกว่าแถวแรกของเราจะเป็นตัว header ก็กดโอเค แล้วคราวนี้ผมก็สามารถเรียงตามราคาได้แล้วนะครับ เอาจากราคาถูก ไปแพงมี 11 เหรียญจุด99 12 เหรียญแล้วก็รุ่นไหน นะฮะ หรือว่าผมจะ search ตาม ตัว product ตรงนี้ก็ได้นะครับนะตรงนี้ผมบอกว่าเดี๋ยวคอลัมน์นี้เนี่ย ผมสนใจยี่ห้อ Keen แล้วกันสมมติน่าจะมีในนี้ ก็เข้ามาแล้วก็มาบอก text filter แล้วก็บอกว่าให้ contains ให้มีคำว่า Keen แล้วกัน กดโอเคอย่างเช่นในนี้ผมก็จะได้เนี่ยรองเท้าตรงคอลัมน์ product ที่มีคำว่า Keens แบบนี้เป็นต้น อันนี้ก็คือเทคนิคในการทำ web scraping แบบไม่ต้องเขียนโค้ดเลยแบบง่ายๆนะครับ ก็ลองเอาไปประยุกต์ใช้ดูนะครับ หรือเอาไปทดลองกับเว็บไซต์อันอื่นที่ไม่ใช่ Amazon ดูด้วยก็ได้นะครับ แต่เน้นนะครับ ไม่ใช่ว่าทุกเว็บไซต์ จะสามารถถูก scrape ได้ด้วยตัวนี้แบบสวยงามแบบตัวเว็บ Amazon นะฮะ ก็ลองไปประยุกต์ใช้กันดูนะครับ สวัสดีครับ